สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะเป็น EP ที่ 2 ในการเขียนวันที่ในภาษาอังกฤษนะคะ EP แรกก็คือ ordinal numbers นะคะ หรือว่าการเขียนเลขลำดับที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนไปนะคะ ครั้งนี้เราก็จะนำมาใช้ในเรื่องของการเขียนวันที่ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ หรือในภาษาอังกฤษคือ the date format in English นั่นเองนะคะ มันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ วิธีการเขียนวันที่เนี่ย เรามาดูกันก่อนเลยว่าในภาษาอังกฤษนะคะ มีการเขียนวันที่ทั้งหมดกี่แบบนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะ นิยมเขียนวันที่นะคะ ทั้งหมด 2 แบบด้วยกันค่ะที่ใช้กันทั่วโลกเลยนะคะ จะมี 2 แบบ แบบที่ 1 คือแบบอังกฤษค่ะ หรืออังกฤษอังกฤษนั่นเองนะคะ คือแบบ British English นั่นเองนะคะ ในแบบ British English เนี่ย การเขียนวันที่นะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยวันนะคะ ตามด้วยเดือน แล้วก็ปีค่ะ จะสังเกตได้ว่าเหมือนของประเทศไทยเลยนะคะ วันเดือนปีนั่นเองค่ะ ในการเรียงวันที่ แบบที่ 2 ค่ะ คือแบบ American นั่นเองนะคะ คือ American English นั่นเองนะคะ รูปแบบของมันก็คือ เดือน วัน ปี นั่นเองค่ะ จะแตกต่างกับแบบอังกฤษนะคะ แบบอเมริกันจะนำเดือนขึ้นก่อน แล้วก็ตามด้วยวันนะคะ และสุดท้ายก็ตามด้วยปีค่ะ สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือจะปีเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมคะส่วนเดือนเนี่ยถ้าเป็นอเมริกันจะอยู่ด้านหน้า ถ้าเป็นอังกฤษจะอยู่ตรงกลางนะคะ วันก็สลับกันเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือ 2 รูปแบบที่ใช้กันทั่วโลกนั่นเองนะคะ ไปรับชมกันเลยว่าวันนี้เราจะเรียนแบบอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนการเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ที่เป็นวันที่แบบอังกฤษนั่นเองนะคะ หรือว่า British English นั่นเองนะคะคราวนี้มาดูกันค่ะว่าการเขียนวันที่แบบอังกฤษเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะ เรามาดูในรูปแบบเต็มกันเลยนะคะในรูปแบบเต็มนะคะ การเรียงลำดับของการเขียนวันที่ก็อันแรกนะคะ ขึ้นต้นด้วยวันก่อนเลยนะคะวันหรือวันที่หรือเลขที่ของวันนะคะ ก็คือ date นั่นเองนะคะ date ตามด้วย month นะคะ แล้วก็ตามด้วย year นั่นเองนะคะในส่วนของวันนะคะ เราจะต้องรู้จักวันทั้ง 7 ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวย่อของเขานะคะ ตัวย่อก็คือ ordinal number ที่เราเรียนไปนะคะ ส่วนเดือนนะคะ มีทั้งหมดกี่เดือนในภาษาอังกฤษเอ่ย มีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ ต้องจำให้ได้นะวันมีทั้งหมด 7 วัน เดือนมีทั้งหมด 12 เดือนนะคะ ใช้เหมือนกันทั่วโลกนะคะ เป็นแบบสากลนั่นเองค่ะ อ่ะไหนลองมาเขียนวันที่นะคะแบบอังกฤษกันนะคะ อ่ะอันดับแรกเลยเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยวันนะคะ เช่นวันจันทร์ก็เป็น Monday นะคะ ตามด้วยวันที่ที่เราระบุไปนะคะ เช่นวันที่ 13 จากนั้นให้ใส่ตัวย่อนะคะ ห้อยไว้ด้านบน ตัวย่อคืออะไรจำได้ไหมก็คือ ordinal numbers นั่นเองนะคะ ที่เราเรียนไปครั้งที่แล้ว ซึ่งตัวย่อจะใช้อย่างไร ก็ใช้ขึ้นอยู่กับตัวเลขวันที่นั่นเองนะคะ จากนั้นตามด้วยเดือนค่ะ แล้วก็ตามด้วยปีคศนั่นเองนะคะ ต้องใช้เป็นคศนะคะ ของต่างประเทศนะคะ จะใช้เป็นคศ ของประเทศไทยจะใช้เป็นพศนะคะ คราวนี้ พอจะเริ่มได้แล้วใช่ไหม วิธีการก็คือวันเดือนปีนะคะ การเรียงลำดับก็จะเป็น Monday 13 July 2021 นั่นเองนะคะ คือวันจันทร์ที่ 13 เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีคศ 2021 หรือพศ 2564 นั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้ นะคะ มีเพื่อนๆถามว่าครูคะ แล้วจะทำเป็นพศได้อย่างไรคะอ่ะมาดูตรงนี้กันเลยค่ะ ชี้ไปที่ตรงนี้นะคะ การเปลี่ยนพศให้เป็นคศนั่นเองนะคะ ให้นำพศเนี่ยมาลบนะคะกับ 543 แล้วก็จะได้คศออกมานั่นเองนะคะ อย่างเช่น 2564 นะคะ ตรงนี้ อ่ะ 2564 ก็นำไปลบ กับ 5 เท่าไหร่คะ 5 4 3 แบบนี้นะคะอ่ะลองลบออกมา 4 ลบ 3 เหลือ 1 6 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 5 ลบ 5 เหลือ 0 และ 2 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเป็น 2021 เห็นไหมคะ นี่ ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมนี่คือวิธีการเปลี่ยนพศ ให้เป็นคศนะคะนำพศ ไปลบ 543 จะกลายเป็นคศออกมานั่นเองพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ คราวนี้เรามาดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยมีรูปแบบเต็มไปแล้ว รูปแบบเต็มก็คือเขียนแบบเต็มๆแบบเนี้ยแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นรูปแบบย่อ รูปแบบย่อนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ วันเดือนปีเรียงเหมือนเดิมเลยนะคะ วันเดือนปี แต่ใช้ตัวเลขในการย่อนั่นเองค่ะ ใช้ตัวเลขในการย่อนะคะ ก็คือนำตัวเลขมา เช่น วันที่ 13 อันนี้ไม่ต้องใส่วันแล้วนะ ไม่ต้องใส่วันจันทร์วันอังคารแล้ว ก็ใส่เลขลงไปเลยค่ะ 13 07แปลงเดือนนะคะ แปลงเดือนธรรมดาให้เป็นตัวเลขนะคะ ก็คือเดือนที่ 7 กรกฎาคมใช่ไหมคะ กรกฎาคม แล้วก็ตามด้วยปีคศนั่นเองนะคะ คั่นด้วย slash ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่า slash นะคะ ก็จะกลายเป็นแบบย่อนั่นเองนะคะ ซึ่งคนก็นิยมใช้กัน ใช้เขียนกันนะคะ พอเริ่มเข้าใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวถ้าเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเขียนวันที่แบบอังกฤษกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณครูก็จะมีแบบภาษาไทยมาให้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะแปลงจากไทยเป็นแบบอังกฤษอังกฤษนั่นเองค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะ สิ่งที่ครูนำมาให้ก็คือ วันที่เต็มเต็มรูปแบบเต็มเลยของไทยนะคะ ขึ้นต้นด้วยวันจันทร์ ที่ 22 พฤษภาคม ปีพศ 2562 นั่นเองนะคะ เราจะแปลงเป็นแบบอังกฤษอังกฤษกันแล้วนะคะ แบบอังกฤษ นะคะ วันจันทร์ก็คือ Monday ค่ะ เอาลงมาเลย เลื่อนลงมานะคะ Monday จากนั้น ก็นำเลขวันที่ลงมาค่ะ เป็น 22 สิ่งที่ไม่เหมือนกันกับภาษาไทยก็คือ เขาจะห้อย นะคะ ตรงนี้เข้าไปก็คือ ordinal numbers นั่นเองนะคะ ตรงนี้ 22 ลงท้ายด้วย 2 คุณครูบอกว่าถ้าลงท้าย 1 จะต้องใช้อะไรทบทวนก่อน ลงท้าย 1 ใช้ st ลงท้าย 2 ใช้ second คือ nd ลงท้าย 3 คือ rd นะคะ และนอกเหนือจากนั้นก็ใช้ th นั่นเองค่ะ ตรงนี้ลงท้าย 2 ใช้ nd นะคะ ก็ห้อย nd ขึ้นไปข้างบน แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเดือนพฤษภาคมในภาษาอังกฤษก็คือ May นั่นเองนะคะ และพศ จะเปลี่ยนให้เป็นคศได้ จะต้องทำอย่างไรคะ สอนไปแล้ว นำไป ลบกับ 5 4 3 นั่นเองค่ะไหนลองลบออกมาสิว่าจะตรงกันกับตัวนี้ไหมนะคะ2ลบ3ลบได้ไหมลบไม่ได้ก็ไปยืม 6 มาเป็น 12 12ลบ3เหลือ 9 6 ถูกยืมไป 1 เหลือ 5 โอ้ทบทวนคณิตศาสตร์กันหน่อย5ลบ4ลบได้ไหมลบได้นะคะ5ลบ4เหลือ 1 นั่นเองค่ะ5ลบ5เหลือ 0 และ 2 ไม่มีตัวลบก็ดึงลงมาเป็น 2019 ตรงเป๊ะเลยค่ะ นี่คือวิธีการคิดแบบอะไรคะพศให้เป็นคศนั่นเองค่ะง่ายมากใช่ไหมพอจะเริ่มได้แล้วคราวนี้มาดูรูปแบบย่อกันรูปแบบย่อก็ต้องเขียนเป็นตัวเลขใช่ไหมคะอันดับแรกเลยค่ะเราจะไม่มีวันจันทร์ดังนั้นเรานำเลข 22 ลงมาเลยนะคะตามด้วย slash แล้วก็ตามด้วยเดือนเมษคือเดือน 5 นั่นเองนะคะแล้วก็ตามด้วยอะไรคะคศนั่นเองพอเริ่มได้แล้วใช่ไหมวันเดือนปีแล้วก็ใส่ตัวย่อของ ordinal numbers นะคะห้อยลงไปด้วยนะโอเคถ้าพอเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันเลยไปกันเลยค่ะมาถึงตรงแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะให้นักเรียนเขียนวันที่เป็นภาษาอังกฤษแบบอังกฤษจากวันที่ภาษาไทยที่กำหนดให้นั่นเองนะคะก็จะมีทั้งหมด3ข้อใหญ่ๆเลยอะตรงที่คุณครูนำภาษาไทยมาให้นะคะตอนนี้ให้นักเรียนไปหยิบกระดาษดินสอมาก่อนนะคะแล้วมาลองทำก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะค่อยมาเฉลยกันนะคะเราจะฝึกทั้งความซื่อสัตย์แล้วก็สมองของเราด้วยว่าเราเรียนไปเนี่ยเข้าใจหรือไม่นั่นเองนะคะหลังจากที่เตรียมกระดาษเตรียมดินสอเตรียมปากกาแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะนับ1ถึง3เป็นภาษาอังกฤษให้นักเรียนกด stop แล้วทำให้เสร็จหลังจากนั้นก็กลับมากดนะคะเพื่อดูเฉลยได้โอเคนะคะ Are you ready? เตรียมแล้วใช่ไหมโอเค one two three stop โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูเฉลยกันนะคะตรงนี้นะคะมาดูที่ข้อที่1ก่อนเลยนะคะคือวันพฤหัสบดีที่1มกราคมปีพ.ศ. 2561 นั่นเองง่ายๆเลยนะคะวิธีการก็คืออะไรคะถ้าเป็นแบบอังกฤษคือก็เรียงตามนี้เลยค่ะเรียงตามภาษาไทยเลยก็คือวันเดือนปีนะคะอันดับแรกก็คือนำวันพฤหัสบดีลงมาก่อนจากนั้นก็ทำไมคะนำวันที่ลงมาพร้อมใส่ตัวห้อยเลข1ก็คืออะไรคะ st นะคะตามด้วยเดือนและปีค ศนำไปลบ 543อ่ะปีคศนะคะ มาดูเฉลยกันเฉลยคือ ปิ้งแบบนี้เห็นไหมคะวันพฤหัสบดีนะคะ Thursday ใส่เลข1แล้วตามด้วยตัวห้อยเพราะว่า 1 ใช้กับ st นะคะ ตามด้วยเดือนมกราคมคือ January นะคะ และปีอะไรคะคศนั่นเองนะคะพอเริ่มจะเข้าใจใช่ไหม ปีคศก็นำไปลบ 543 นั่นเองนะคะอ่ะต่อมาดูข้อที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 คือวันพุธที่ 13 กรกฎาคม ปีพศ 2552 นั่นเองค่ะ วิธีก็เหมือนเดิมนะคะ ให้นำวันลงมาก่อนนะคะ คือวันพุธ จากนั้นตามด้วยวันที่ ลงท้าย 3 ใช้อะไรคะ RD นั่นเองนะคะ กลับไปดูย้อนหลังได้นะ ordinal numbers นะคะ จากนั้นกรกฎาคมนะคะ ก็ใส่ลงมา July ตามด้วยคศ 2552วูนานมากเลยอะ่ะ ต้องทำให้เป็นคศนั่นเองนะคะ ทำอย่างไรก็นำไปลบ 543 อ่ะ ดูเฉลยกัน ปิ้ง นี่คือเฉลยนั่นเองนะคะ Wednesday นะคะ 23 July 2009 นั่นเองนะคะอ่ะ ข้อที่ 2 ผ่านไป ต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม ปีพศ 2543 โอ้ไกลมาก ยังไม่เกิดกันเลยใช่ไหมพวกเรา <laughs> นะคะ วิธีก็เหมือนเดิมค่ะ ทำไงเอ่ย ก็คือนำวันลงมาก่อน วันจันทร์คือ Monday ตามด้วยวันที่ 14 วันที่ 14 ลงท้าย 4 ไม่ต้องมีอะไรมากมายเลยค่ะ ใส่ th ไปเลย th นะคะ ตามด้วยเดือนตุลาคม ตามด้วยปีคศนั่นเองค่ะ ไปดูเฉลยกัน ปิ้ง คือ Monday 14th นะคะ October 2000 ก็คือปี 2000 นั่นเองนะคะพอเข้าใจวิธีการเขียนวันที่แบบอังกฤษอังกฤษหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนเรื่อง ordinal numbers แล้วก็เรื่องนี้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครั้งหน้าเราจะไปเรียนเรื่องของแบบ American English กันนะคะว่าเขาจะเขียนง่ายแบบนี้หรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ นักเรียนทุกคนเลยที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อๆไป เพื่อเป็นความรู้ให้กับคนอื่นและกับตัวเราเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูมดก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ